สวัสดีครับ ผมแพทย์แผนไทยวิมลจิตรคาม อยู่สถานที่ 415 หมู่ 6 ตำบลห้วยปริก อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ได้มา อบรม โรค ฝีโรคมะเร็งณวัดคีรีวงศ์รุ่นที่ 1 นะครับ สถานที่ทำการอยู่ปัจจุบันก็คือ ศูนย์เรียนรู้ดูแลสุขภาพ วิสาหกิจชุมชนภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านบ้านหมอไทย ตำบลห้วยปริกนะครับ ความชำนาญก็คือได้สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ ด้านหมอตำแยหรือว่าหมอแม่ทานภาษาใต้นะครับ ผมเป็นผู้สืบทอดรุ่นที่ 4 แล้วก็สืบทอดต่ออีกรุ่นที่ 5 ก็คือรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับ ตอนนี้แล้วก็เราจะเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ดูแลสุขภาพครบวงจรด้านการมีบุตรยากนะครับปรึกษามีบุตรยากมดลูกตะแคงมดลูกเอียงมดลูกต่ำนะครับ หรือไม่ก็การอยู่ไฟ หลังคลอด หรือว่าปรึกษาว่าทำยังไงให้มีบุตร หรือไป ฉีดนู่นนี่นั่นแล้วก็ยังไม่มีนะครับ สามารถปรึกษาเราได้นะครับ ใน เบอร์โทร 0828152561 หรือว่าเพจวิสาหกิจชุมชนภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านบ้านหมอไทยนะครับ หรือว่า เพจ หมอจูนหมอเขียวห้วยปริกนะครับ หรือติดต่อ กับทางวัดคีรีวงศ์วัดน้ำตกได้นะครับ สวัสดีครับ